กรี๊ดด้อมแตก พิธาโผล่คอมเมนต์ไอจีแอฟ โดนแซวยับนี่ขนาดยุ่งนะ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแอฟ ทักษอรกับทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตว่าที่นายกรัฐมนตรี ถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะออกมาบอกแล้วว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น แต่ชาวด้อมส้มนั้นก็ยังคงจิ้นกันไม่จบ ซึ่งล่าสุดก็ทำเอาชาวจิ้นกรี๊ดด้อมแตกเลยล่ะค่ะ หลังสาวแอฟนั้นได้ลง IG โปรโมทละครเรื่องแค้น ซึ่งออนแอร์ตอนแรก พร้อมแคปชั่นว่าแค้นคืนนี้ตอนแรก คืนนี้ไบโพล่าไปด้วยกันนะคะ แค้น EP 1 20:30 น.แค้นทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 น.หลังจากโพสต์ข้อความได้ไม่นาน หนุ่มทิมพิธานั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยว่า รอชม แค่ข้อความสั้นๆ แต่สะท้อนไปทางด้อมเลยล่ะค่ะ แห่กันเข้ามากรี๊ดและก็แซวกันยกใหญ่ว่าขนาดภารกิจรัดตัว แถมสารพัดเรื่องดราม่าท้าโถม แต่พอพิธาของชาวส้มเนี่ย ก็ยังอุตส่าห์หาเวลามารอดูละครแม่แอฟได้ แบบนี้มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะพ่อ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ